ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสยามดารานิวส์ค่ะ ช่วงตะลุยกองวันนี้เราไปตะลุยกองละครเรื่องปลาไหลป้ายแดงกันดีกว่าค่ะ
ช่วงตะลุยกอง
Say hi สวัสดี พี่ๆน้องๆคอละครที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับซูยุคนสวยเช่นเคย กับช่วงตะลุยกอง วันนี้ซูยุจะพาคุณผู้ชมไปร่วมกันใช้แรงงานเทวดากันอีกเหมือนเดิม ในงานบวงสรวงละคร comedy เรื่องปลาไหลปากแดง เอ้ยปลาไหลป้ายแดง ที่ได้ผู้กำกับอารมณ์ดี อย่างวรวิทย์ศรีสุภาพ มากำกับการแสดง แต่นักแสดงแต่ละคนในเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะล้วนแล้วเป็นนักแสดงที่มีฝีมือทั้งนั้นนำโดยนางเอกรูปหล่อมาร์คกฤษดา ที่จะมาประกบคู่กับนางเอกสาวหน้าหวาน เชอรี่เข็มอัปสรตามมาด้วยว่านธนกิจจ้าจ๋าพิมรตา ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์นอกจากนี้ก็ยังมีทัพนักแสดงชั้นนำอีกคับคั่ง โอ้โห เพียงแค่ชื่อเรื่องและนักแสดงก็ดูไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมล่ะ ซูยุขอบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาด นั้นตอนนี้ตามซูยุไปชมบรรยากาศการบวงสรวงของละครเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ถึงแม้บรรยากาศการบวงสรวงในวันนี้จะร้อนระอุไปสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทำให้เหล่าบรรดานักแสดงย่อท้อแต่อย่างใด งานนี้เรตติ้งละครต้องดังเปรี้ยงป้างอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าตอนนี้ตามซูยุไปพบกับพี่ชายพี่สาวของซูยุกันเลยดีกว่า นั่นก็คือพี่มาร์คกฤษดา และพี่เชอรี่เข็มอัปสรไปฟังคู่พระนางในเรื่องเขาพูดถึง character ในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
มันก็จะต่างจากเรื่องที่แล้วนะคะ เรื่องที่แล้วคือเรื่องแม่ค้าขนมหวานอะไรเงี้ย คนก็คงยังพอจะจำได้ว่าเชอรี่รับบทเป็นใบไผ่ซึ่งห้าวมากอะไรเงี้ย แล้วก็จะไม่ค่อยถูกกัน แต่เรื่องเนี้ยคือก็จะพี่มาร์คจะเล่นเป็นคนเรียบร้อยมาก แล้วเราก็จะชอบเขา แล้วก็จะเป็นฝ่ายแบบว่า เหมือนพยายาม <laughs> เข้าหาแบบไม่ให้น่าเกลียดอะไรเงี้ย พยายามแบบว่าหาทางอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ครับเรื่องนี้ตอนแรกจะเป็นผมเป็นธรรมะธรรมโมฮะก็อันนี้จะไม่ค่อยเห็นนะเป็นเรื่องแรกที่แบบจะเป็นแบบโตมากับพระอย่างเงี้ยครับก็คือจะธรรมะธรรมโมมากก็มาเจอนางเอกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ชอบเขาแต่ว่าก็ทำตัวไม่ถูกครับ
กับบทเด็กเนิร์ดต้องทำยังไง
ใช่ นะฮะก็เดี๋ยวต้องอย่างแรกก็ต้องไปฝึกสวดมนต์พวกอันนั้นให้เยอะๆก่อนนะฮะครับ ก็สวดฮะแต่ว่าจะมีบทที่บางอันที่ต้องเยอะกว่านั้นที่เรายังสวดไม่เป็น
แค่ชื่อเรื่องปลาไหลป้ายแดงก็บอกอยู่แล้วว่าต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายที่มีความเจ้าชู้ลื่นไหลเหมือนปลาไหล งานนี้ก็มีอีกหนึ่งหนุ่มที่จะมาเข้าร่วมแก๊งหนุ่มเจ้าชู้กับเขาด้วย ซึ่งก็คือหนุ่มว่านธนกิจนั่นเอง โดยงานนี้หนุ่มว่านเขาบอกเลยว่าเป็นปลาไหล generation ใหม่เลยค่ะ
เจ้าชู้ครับ เป็น ปลาไหล gen ใหม่ generation ใหม่ที่อยู่ไปอยู่ในแก๊งของปลาไหลรุ่นใหญ่ทั้งหลายครับมีอาต้อยมีพี่เกิร์กชิลเลอร์มีพี่โอวรุฒแล้วก็มีผม ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็มันต้องมีบ้างครับมุมเจ้าชู้ของ ผู้ชายอะไรเงี้ยก็มองคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย ไอ้สู้เขาเนี่ยคงไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเนี่ยสั่งสมประสบการณ์กันมาหลายปีนะครับผมนี่ถ้าเกิดถือว่าเป็น beginner อย่างเงี้ยก็สู้ไม่ได้แต่ว่าคงจะอยู่ในนั้นได้อย่างกลมกลืนแต่งงานเลยครับมีภรรยาเป็นพี่จ๊ะจ๋าในเรื่องแหละครับ ก็มีทั้งน่ารักกุ๊กกิ๊กกันทะเลาะเบาะแว้งกันตามภาษานะครับเหมือนกับเราไปเจอภรรยาไปเจอสามีตามที่อโคจรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีปากเสียงกันเป็นธรรมดาลงไม้ลงมือกันบ้าง
ถึงแม้ในละครหนุ่มว่านต้องมาเล่นเป็นชายเจ้าชู้ แต่นอกจอสุยุขอบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เขารักเดียวใจเดียวนะคะ งานนี้มีบรรดาแก๊งสามีเจ้าชู้แล้ว จะต้องมีแก๊งภรรยาที่จะมาปราบและกำราบสามีเจ้าชู้ให้อยู่หมัดซึ่งงานนี้สาวจ้าจ๋าพิมรตา เขาก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ต้องมากำราบสามีสุดที่รักที่รับบทโดยหนุ่มว่านธนกิจไม่ให้เจ้าชู้ออกนอกลู่นอกทาง ที่งานนี้สาวจ้าจ๋าเธอบอกว่าบทที่ได้รับค่อนข้างยากพอสมควรถึงขั้นต้องไปศึกษาการใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ไม่ พี่ว่านก็เป็นผู้ชายที่สาวๆแล้ว ก็ต้องเรียนจากนะคะพี่ปุ๊ <laughs> พี่ปุ้ยพี่หมูอะไรเงี้ยค่ะดูว่าเขาเป็นไงเพราะว่าแต่เองก็ไม่เคยแต่งงานมาก่อนแล้วก็ไม่เคยรู้วิธีการแบบอยู่ด้วยกันมันจริงๆแต่รู้สึกว่าจะต้องมี character บางอย่างที่แสดงถึงความรักระหว่างคนสองคนที่เหมือนกับว่าเอ๊ะแบบคนแต่งงานกันจะมี character แบบเนี้ย ต้องศึกษาต้องแอบสังเกตตอนนี้ต้องคอยสังเกตบ้านไหนเห็นจะจับเป็นด้อมๆมองๆก็ไม่ต้องแปลกใจ แอบสืบต้องดูเพราะว่าเวลาเราจะเล่นละครอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าต้องการความธรรมชาตินะคะเราก็ต้องเหมือนสังเกตเยอะๆศึกษาเยอะๆค่ะ
เรียกว่าทุ่มเทในเรื่องการแสดงอย่างเต็มที่เลยนะคะจ๊ะจ๋าและยังมีอีกหนึ่งนักแสดงสาวหน้าใหม่ ที่จะมาเข้าร่วมชาวแก๊งภรรยา ที่เขากำรับสามีเจ้าชู้ นั่นก็คือสาวฝ้ายณัฐพัฒน์สาวสวยจากเวที True Academy Fantasia ซีซั่น4 ซึ่งเธอรับว่าบทบาทในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะใกล้กับชีวิตจริงแต่ที่ยากและหนักใจมากที่สุดก็คือการใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาค่ะ
ปลาไหลป้ายแดงเร็วๆนี้ก็จะมีละครเวทีเรื่องน้ำใสใจจริง The Musical ก็ในเรื่องนี้นะคะฝ้ายรับบทเป็นภัคพรค่ะก็เป็นเพื่อนสนิทของนางเอกพี่เชอรี่นั่นเองนะคะก็ character ก็จะเป็นสาวมั่นใจวัยทำงานแต่งงานแล้วนะคะแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นนักวางแผนเป็นจอมวางแผนพยายามจับคู่ให้พระเอกนางเอกเป็นตัวชงค่ะแล้วก็เป็นตัวโจ๊กด้วยนิดๆหน่อยๆคือทะลึ่งตึงตังอะค่ะแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเหมือนสามีจะเรียบร้อยค่ะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากคนอื่นเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ บทนี้นะคะจริงๆเราก็ค่อนข้างจะใกล้ในเรื่องของ บุคลิกที่แบบว่าไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ดไม่ใช่แบบหวานจ๋อยแต่จะเป็นแบบว่าสไตล์เท่ๆมันแบบดูมั่นนิดนึงแล้วก็เป็นคนทะลึ่งตึงตังตลกๆแต่ที่ห่างจากตัวเองนี่ก็จะเป็นเรื่องของการแต่งงานมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างจะ เป็นสาวทำงานมันก็เลยจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าตัวนิดนึงอะค่ะ
และมาถึงช่วงกองหลังเกาเกาหลังกองค่ะ วันนี้ซูยุมีฉากฮาๆโดนใจ มาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเดิม เริ่มกันที่นางเอกในเรื่องค่ะ สาวเชอรี่เข็มอัปสรซึ่งขณะที่แต่ละคนนั้นกำลังจดจ่ออยู่กับการทำพิธีบวงสรวงอยู่นั้นซูยุก็เหลือบไปเห็นสาวเชอรี่เขาหลับตาทำสมาธิอยู่เพียงคนเดียว ไม่เชื่อไปดูกันค่ะ ไม่รู้ว่าที่หลับตานั้นต้องการหลบควันธูปหรือเปล่าคะเชอรี่ ปิดท้ายกันด้วยช็อตนี้เลย หลังจากที่เหล่าบรรดานักแสดงเขาได้ทำพิธีบวงสรวงกันเสร็จแล้วพ่อพราหมณ์ของเราก็ได้ทำการพรมน้ำมนต์ให้กับเหล่านักแสดงในเรื่องเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ไม่รู้ว่าน้ำมนต์ที่พรมไปนั้นชุ่มฉ่ำเกินไปหรือเปล่าทำให้นักแสดงแต่ละคนถึงกับต้องหยิบทิชชู่ขึ้นมาซับกันสักขนาดนี้ จบข่าวซูยุรายงานจากงานบวงสรวงละครเรื่องปลาไหลป้ายแดง ส่วนสัปดาห์หน้านั้นซูยุจะพาไปตะลุยกองเรื่องไหน ต้องมาติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ซูยุต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย